สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ จะให้ดูเจ้ายันมาครับ น่าจะฟางติดตู้ครับ ก็ด้วย เปียกก็
เอาเนี่ย วัตเตอร์ลิงไปเลย
ฮะ เปียกก็ด้วยเจาะ
เรียกมัน
อ๋อโซ่ตกครับ โซ่คอตก
เอาพี่ละเดี๋ยวครับ
โอ้ งานเข้าแล้วครับ โซ่คอตกครับ
เดี๋ยว เตอร์ไหน เตอร์มาเลย จำรู้ท่านกับพี่ จำตัวต้องเรียนเลยโกน โอ้ แล้วมันสะบัดจัง
นี่เท่าแกมาแล้วครับ นะฮะเวเกิดอยู่นะ
ตื้อหมด
เวโทษร่างเลย
ซื้อหมดเลย
อ๋อสเตอร์มันหมดครับ
ซื้อหมด เดี๋ยวเสร็จงานนี้ก่อนค่อยเปลี่ยน
มันจะเสร็จให้ไหมหรือตกแล้วดิ เบียดเรียกแต่เจ๊ง
ต้องเอาเตะเพื่อตามมัดหมด
พวกนี้ บาร์มันหมดแล้วครับ
ซื้อมันหมดครับ วิลบางจากวิลเอาเมาวิลอยู่เลย วิลอยู่เลย วิลจะต้องวิลอะไรวิลอะไรวิลก็โน
โอ้
หมดตัวบัดวิลเลยนะ
นี่วิลนี่วิลเงี้ย
วิลตัวบง
วิลนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
หมดลิงโลเฮ้ย
บาร์มันหมดเกลี้ยงแล้ว
ต้องเอาตัวอย่างไปซื้อไม่งั้นซื้อไม่ถูก ละอย่างนั้น เอาอบวิลนั่งสิ
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น
เดี๋ยว บอลเคฟได้ยัง
เฮ้ยมันโจลูกเตะเวีย ลง
ก็เป็นมิสเตอร์เนาะ
ลูกเตะอีกร้อย
ตีคำจะดักร้อยอ่ะ
ดักร้อยบ้าง
เป็นมิสเตอร์มันจับเลย
ไปแล้วไปแล้ว
อันนี้นี่เอาทีละนิด เอาหมุน
โอ้โซ่ตกอ่ะ โอ้สเตอร์หมดต่อ ที่ต่อมัน
เอาละ เกี่ยวกันต่อครับ มาดูว่าโซ่จะตกอีกไหมครับ ระบบคอมันจะเป็นโซ่ครับใช้โซ่ลำเลียง ฟางจะตกร่องกลางนะ ถ้ารถเล็กฟางจะตกร่องกลางสวยครับ ไปกันไกลมันตีดัง คลิปนี้ให้ชมรถเล็กกันบ้างครับหลังจากที่ชมรถใหญ่มาหลายคันแล้ว เหมาะสำหรับนาเล็กๆครับ ดูโซ่มันตีกับโซ่ ตัวที่มันตกนะ เห็นไหมฟางมันจะสวยครับ รถเล็กจะได้ฟางให้วัว มันจะวางร่องกลางครับ ถ้าน้ำมีน้ำเนี่ยครับมันจะไม่โดนน้ำมันจะไม่โดนโคลน ไปเรื่อยๆเนิบๆครับ เจอข้าวล้มนี่ก็ จะช้าหน่อย ถือว่าใช้ได้อยู่นะ โซ่สเตอร์มันหมดครับมันต้องเปลี่ยนสเตอร์ แต่เราจะรอให้เสร็จนานี่ก่อน อ่ะคลิปนี้ก็ให้ชมเพียงเท่านี้แล้วกันครับ